แดงปึ๊ดเลย
ผลงานเทนเดอร์ หมักแล้วนี่ครับข้าวเม็ดข้าวมันจะเป็นน้ำนม
แต่แบบบางทีมันมันมีบางบทนี่
ข้าวดีด
ที่นวลเงี้ยนะอย่างนวล
ข้าวปน
นะคือเด้ง
อ๋อ
แต่มันจะเด้งด้วยหรือว่าเข้าเราที่ร่วงอยู่ก็จะเป็นส่วน
นี่ครับ
เออใช่
แต่มันก็จะมีแนวแนวไม่ใช่ที่เข้าเด้งสูงแบบที่มันพ้นเข้าอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ดูเม็ดข้าวครับ
มันก็ไม่ได้ผ่านเข้ารวมบางแต่เวลาไก่เกี่ยวพวกมันก็จะร่วง
ใช่
ก็เหมือนก็แบบก็แค่ฝนตกมาก่อน
นี่ครับ
วันเกี่ยวอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์ก็กว่าโยนแล้วเข้ามันจะแน่น
ผลงานเทนเดอร์พอจับเม็ดข้าวปุ๊บ
มีกองเนาะ
มันจะเป็นน้ำนมเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าพอเป็นน้ำนมปุ๊บ ข้าวไม่สามารถงอกได้ละ นี่แหละ เทนเดอร์มันทำงานประมาณนี้แหละพี่
อืม
อ่า แต่คือว่ายิ่งแบบว่า แดดดีแล้วน้ำแบบว่าเสมอแช่ตลอดเงี้ย
อืม
เทนตัวเทนเดอร์มันก็จะทำงานได้ดีแต่ย่อยสลายได้ดี
อืม
อ่า
วิ่งนู่นมันก็นักนะแต่ก็มันมันก็มีไม่มากนะวิ่งอยู่พักนะ
แต่ปลากะปินี่นักเลยใช่ไหม
นักเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะเหลืออีนู่นแนวหน่อยเดียวนู่นนะทั้งนั้นก็ไม่ค่อยืมีมีนี่
อ ม อืม
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งไหนคุ้มน้ำสังเกตว่าคุ้มน้ำได้อ่ะ เออพวกถือว่าเบาเบาได้นะ
เนาะ
เบาส่วนมากก็จะไม่นิยมดำเพราะว่า เคยดำแล้วมัน
ไม่ทน
ผลผลิตมันคือไม่รู้เขาดำกันเขาได้แต่ดำแล้วไม่ได้นะไม่ได้ก็เขา
อ๋อ
นี่ไงพี่
ถ้าโยนจะโยน
ก่อน หว่านปุ๋ยเนี่ยข้าวเขียวดีไหมพี่
มันก็ มันเป็นข้าวดำเนาะ
ข้าวดำเนาะ มันก็เขียวเนาะ
มันก็ มันก็เขียว
อืม
ทีนี้มันได้อายุได้อายุแล้วไงเพราะว่ามันตั้งแต่ตัวกล้ามมันก็
พูดแต่กำลัง
เกิด
แตกกอนั่นเนาะ
เนี่ยมันจะมีที่อย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่ามันจะมีแบบ มีบ้างเนี่ยที่ใบนวลๆนะมันจะเป็นแบบ เด้ง
มันจะสูงกว่าเขาเลย
ใช่ที่มันจะที่มันจะ ที่มันสูงด้วยมันคุมน้ำไม่อยู่
อืม
มันก็จะเป็นนั่นมั่ง
อันนี้ปักอะไรพี่
พอปักธงไว้หวานปุ๋ยมั่งฉีดยามั่งทีเราฉีด
อ๋อเรา
อ๋อ
อ๋อใช้เป็นแนวใช่ไหม
อ๋อต้องอย่างนี้จะได้แบบมาจะได้ไม่ต้องนั่นแหละเนาะ
เพราะว่า มันจะมันจะไม่หลงหน้าหลงทิวไง
อ่า
อ๋อ
อันนี้เจ้าของนานะครับพี่สวัสดอันนี้อำเภอศรีนครนะพี่
ครับอำเภอศรีนคร
อยู่ แถวแถวแถวอะไรนะหนองบัว
หนองบัว
เขาเขาเรียกอะไรตรงเนี้ยจุดเนี้ย
บ้านไร่มังการ
บ้านไร่เมืองการอ๋อ
ครับ คือดิจะปักน้ำอ่ะ ครับท่าน มาอยู่ยังอยู่ข้างในเลยครับเปิดน้ำอยู่
เอ่อวันนี้วัน ที่สิบ พฤษภาคมนะครับ มาดูแปลงนาพี่สวัสด ที่ใช้เทนเดอร์ หมักไว้ครับ อ๋อที่นี่เป็น อำเภอศรีนครนะครับ อยู่แถวหนองบัว นู่นครับเจ้าของนา